101. Blithe มาฟังกันอีกครั้งนะคะ blithe เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า ร่าเริง ไม่ทุกข์ร้อนค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ She had a blithe disregard for the rules. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า เธอไม่สนใจต่อกฎเกณฑ์เลยค่ะ 102. Blithely มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Blithely เป็นคำกริยาวิเศษณ์ แปลว่า อย่างไม่ทุกข์ร้อนค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ He blithely ignored the warnings. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า เขาเพิกเฉยต่อคำเตือนอย่างไม่ทุกข์ร้อนค่ะ 103. Bloviate มาฟังกันอีกครั้งนะคะ bloviate เป็นคำกริยา แปลว่า พูดยืดยาวค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The politician bloviated about his achievements. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า นักการเมืองพูดพร่ำยาวเกี่ยวกับความสำเร็จของเขาค่ะ 104. Bombast มาฟังกันอีกครั้งนะคะ bombast เป็นคำนาม แปลว่าคำพูดโอ้อวดค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ His speech was full of bombast but lacked substance. ซึ่งประโยคนี้แปลว่าคำพูดของเขาเต็มไปด้วยการโอ้อวด แต่ไม่มีเนื้อหาสาระค่ะ 105. Bombastic มาฟังกันอีกครั้งนะคะ bombastic เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่าคำพูดโอ้อวดค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The manager's bombastic style annoyed the employees. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า สไตล์การพูดโอ้อวดของผู้จัดการทำให้ลูกน้องรำคาญค่ะ 106. Boondoggle มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Boondoggle เป็นคำนาม แปลว่า งานไร้ประโยชน์ค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The expensive project turned out to be a boondoggle. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า โครงการราคาแพงกลับกลายเป็นงานไร้ประโยชน์ค่ะ 107. Boorish มาฟังกันอีกครั้งนะคะ boorish เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า หยาบคายค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ His boorish behavior offended everyone. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า พฤติกรรมหยาบคายของเขาทำให้ทุกคนไม่พอใจค่ะ 108. Brash มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Brash เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า ใจเร็ว หุนหันพลันแล่นค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ His brash decision caused many problems. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า การตัดสินใจหุนหันพลันแล่นของเขาสร้างปัญหามากมายค่ะ 109. Brazen มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Brazen เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า หน้าไม่อายค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ She made a brazen attempt to lie. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า เธอกล้าพูดโกหกอย่างหน้าไม่อายค่ะ 110. Brevity มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Brevity เป็นคำนาม แปลว่า ความสั้นกระชับค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The report is praised for its clarity and brevity. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า รายงานได้รับการชมเชย เพราะความชัดเจนและกระชับค่ะ 111. Brio มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Brio เป็นคำนาม แปลว่า ความกระตือรือร้นค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ She sang the song with great brio. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า เธอร้องเพลงด้วยความกระตือรือร้นอย่างมากค่ะ 112. Broach มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Broach เป็นคำกริยา แปลว่า ยกประเด็นขึ้นมาค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ He finally broached the subject at dinner. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า ในที่สุดเขาก็ยกประเด็นขึ้นมาระหว่างมื้อเย็นค่ะ 113. Brusque มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Brusque เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า ห้วน ตรงไปตรงมาค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ His brusque reply offended her. ซึ่งประโยคนี้แปลว่าคำตอบห้วนๆของเขาทำให้เธอไม่พอใจค่ะ 114. Bucolic มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Bucolic เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่าเกี่ยวกับชนบทค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ They enjoyed the bucolic scenery of the village. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า พวกเขาเพลิดเพลินกับทิวทัศน์ชนบทของหมู่บ้านค่ะ 115. Bumptious มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Bumptious เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่าหยิ่ง อวดดีค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ His bumptious attitude annoyed everyone. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า ท่าทีหยิ่งยโสของเขาทำให้ทุกคนรำคาญค่ะ 116. Burgeon มาฟังกันอีกครั้งนะคะ burgeon เป็นคำกริยา แปลว่า เจริญเติบโตค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The city's population continues to burgeon. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า ประชากรของเมืองยังคงเติบโตต่อไปค่ะ
117. burnish มาฟังกันอีกครั้งนะคะ burnish เป็นคำกริยา แปลว่า ขัดเงาค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ He burnished the silver until it shone. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า เขาขัดเงินจนมันเงาวับค่ะ
118. Buttress มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Buttress เป็นได้ทั้งคำนามและกริยา แปลว่าค้ำจุน หรือเสริมแรงค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The evidence buttressed his argument. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า หลักฐานค้ำจุนข้อโต้แย้งของเขาค่ะ
119. Buxom มาฟังกันอีกครั้งนะคะ buxom เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่าอวบอิ่มค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ The painting depicted a buxom woman. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า ภาพวาดแสดงให้เห็นผู้หญิงรูปร่างอวบอิ่มค่ะ
120. Cabal มาฟังกันอีกครั้งนะคะ Cabal เป็นคำนาม แปลว่า กลุ่มลับ หรือสมาคมลับค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ A small cabal controlled the political movement. ซึ่งประโยคนี้แปลว่า กลุ่มลับเล็กๆ ควบคุมกระบวนการทางการเมืองค่ะ